ภาพยนตร์เรื่อง Once a Thief หรือชื่อไทยตีแสกตะวัน ในปี 1991 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักแซงมืออาชีพ 3 ชีวิตที่มีปูมหลังชีวิตวัยเด็กที่โชกโชน กอดคอร่วมเป็นร่วมตายเป็นพี่น้องสาบานกันมาตั้งแต่วัยเด็ก จนสู่วัยหนุ่มสาวมาเป็นนักแซงมืออาชีพระดับพระกาฬภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของสองหญิงหนึ่งชาย เรื่องราวการผจญภัยของพวกเขาทั้ง 3 จะเป็นยังไง อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมที่บ้าน ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีแรงบันดาลใจในการเขียนบทภาพยนตร์ จากภาพยนตร์ในปี 1969 และเป็นภาพยนตร์คาวบอยฝั่งตะวันตกหรือฝั่งฮอลลีวูดเรื่อง Butch Cassidy and Sundance Kid ถ้าใครที่เคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ผู้กำกับเขาได้ใส่ซีนคารวะครูไว้ในตอนท้ายเรื่อง ลองไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชม แล้วจะรู้ว่าที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังอัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่น ฉากเสี่ยงตาย ฉาก stunt car และแทรกมุกตลก ชวนติดตามตลอดทั้งเรื่อง และอีกสิ่งที่น่าสนใจในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือสตันแมนหรือ stunt car เขาคือสตันแมนระดับพระกาฬเบอร์ต้นๆของประเทศฝรั่งเศส และเคยมาแสดงโชว์ทั่วประเทศในประเทศไทยบ้านเราด้วย นั่นก็คือเรมี่จูเลียน และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เรมี่จูเลียนมาดูแลในเรื่องของ stunt car จึงสร้างความน่าสนใจให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ และมีการพูดถึงจนถึงยุคปัจจุบัน ภาพยนตร์เรื่อง Once a Thief หรือชื่อไทยตีแสกตะวันในปี 1991 หรือปี 1991 นำแสดงโดยโชยุนฟะ และลี่จาง จงชูหง และเป็นผลงานการกำกับของจอห์นวูสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ